ไปบนรถกับนางของตอนนั้น ถ้าแกถามว่าเดี๋ยวเขาไม้กันเดี๋ยวถ้า
เอาแดงก่อนแดงอยู่หมู่16
เดี๋ยวตัว หมู่หนึ่งเขากระลัดเลย เนี่ยเอาเส้นเนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นไปพอบน วันนี้
จ้ะ15ก่อนกันเร็วนี้
15 ไร่ป่าย15 ไร่
โอ้แม่เหี่ยมันกินนี่เขาดู ได้เรื่องละ ปิ๊กไปถอยเอามาไว้เพดีกะ
มันไปนี่ นี่แม่นมดอ่ะไหน ว่าไปเลย
เข้าไปใกล้ปากหน่อย
รอหนึ่ง หนึ่งสองสาม มันตั้งปีนก่อนนี่ตั้งนี่ระหว่าง
ใช่กับอะไร
เดี๋ยว ได้มาโหมาหารหันแบบนี้ มีการออกสปกนะครับ คนเอาจะลองไปถามเงื่อนไข จากสำนักงานสปกเชียงรายนะครับเจ้าของตีเนี่ยยังเขาเนี่ยครับเปิดทื่อเขาก็เอานะครับแต่เขาจะต้องไปถามเงื่อนไขจาก หน่วยงานราชการพุ่นนะครับหมู่เขาก็ขายได้เหมือนกันนะครับเพราะตีนี่ใกล้น้ำตีงาม นะครับเพราะฉะนั้นหมู่เขาก็ลองมาหารือกันนะครับสำหรับตีตรงนี้
ชงเอาไหม
มันอยู่ที่สปกกำนะครับเพราะว่าคนตีเปิ้นมาเอาจับจองตีนี่เปิ้นก็ถือว่าเปิ้นจะมาทำผลประโยชน์แต่ว่าสปกก็ได้ออกเอกสารสิทธิ์ให้เปิ้นแล้ว แต่ว่าวันนี้หมู่เขาได้มารวมตัวกันนี่เพื่อจะยื่นคัดค้านที่สปก ถ้าว่าสปกตกลงให้เปิ้นเขาก็คงจะต้องอนุญาตถ้าสปกบ่ตกลง ก็ ว่ากันไปตามกระบวนการเนาะเพราะว่าหมู่เขานี่ อยู่ในพื้นที่นี้ แล้วก็บ่มีไผมาจับจองเพราะว่าฮู้ว่า เขาจะเอาเป็นป่าชุมชน ก็เลยบ่มีไผมาจับจอง ยัง คนที่เปิ้นมาจับจองเปิ้นก็บ่ฮู้แล้วเปิ้นก็บ่ใจคนในพื้นที่ตำบลป่าแงะเนาะก็วันนี้เขาได้มารวมตัวกันเพื่อจะไปคัดค้านที่สปกถ้าสปกยังอนุญาตให้เปิ้นอยู่ เขาก็ จะดำเนินการไปตามขบวนการเนาะครับ
ถ้าไผ่ประยอมขอยกมือขึ้น
น้อยนะครับว่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน
พอผมมาเนี่ยผมได้มาพิดกับหมูเนี่ยนะว่าอู้กันนี่เหตุผลไม่อย่างเขาอู้กันนะครับ ก็จะว่าผมจะมาผมมาฟังไผ่จะคนรู้ๆไปใจนะครับผมต้องฟังก่อนผมมารถมาปุ๊บผมบอกปลงคันแล้วว่าปลงคันเอาไปเอากามาเอาแก้ ผมว่าผมจะมาไถละไถแล้วผมจะลำไยมาลงก่อนนี่เนาะ เนี่ยผมว่าจะมีตีนะผมมีเนี่ยมีตีเนี่ยเดี๋ยว ว่าผมมีนาน2 ไร่ตอนเนาะผมมีตรงเนี้ยผมมาเคยไปปลูกที่ป่าสักทีอ่ะผมมาเคยลงเป็นเอาเป็นตัวเก่านะครับ
ครับลุงสวนเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันมาเอานี่นะครับ แต่แกก็จะได้ไปซิดแกใครทำกินแล้วเนาะนะครับ แต่เพราะว่าเป็นที่เจ้าบ้านเขามือฮื้อนะครับ แต่อย่างวันนั้นอู้ว่า วันนั้นของนะเป็นคนละพื้นที่แต่บางอาจจะมู้ก็ได้นะครับ ชุมมาได้กับเจ้าบ้านมือฮื้อเนาะก็ใครก็บกล้าออกนะครับ แต่ตอนมันนี่กับหัวสวกไปมาออกเป็นสวกไปนะครับแต่ว่าบ้านเขายังไม่ได้ก้าวเพราะเขามาฮื้อกันนะถ้าเขาหัวออกเขาก็ต้องจะยอมนะครับ ตอนนี้รู้ดีว่าเขาปลูกปลาแล้วว่าจะมาลื้อมีเขาก็เลยไม่ยอม ถึงเปลี่ยนวันนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังกำนันโอ้ก็เขาไม่ได้มาทะเลาะกันนะครับ แต่ว่าถ้าสบกเป็นออกคือก็โอเคอยู่แต่เจ้าบ้านมายอมก็ จะต่อสู้ไปตามกระบวนการตามหน้าหนังคือโอติสบกตัดสินใจไม่ได้มาทะเลาะกันนะครับแต่สบกมันออกได้ออกได้ที่เหลือนี่เดี๋ยวก็เจ้าบ้านไหวอยากได้ก็เดี๋ยวก็มาจับจองออกกันออกที่มันเป็นเขตป่าเราได้ออกป่ากันออกก็ได้ที่มีที่ทำกินก็มาออกนะครับ เอาไปมาตีจากยันไปเลยนะครับ ในไม่อยากให้ออกได้ก็ต้องออกไปกันหมดชาวบ้านเอามาจับสลากันมาไถเอาใจกันคนกินอะไรก็ว่ากันไป